ติดเธอไม่ไหว ติดฝน
วันฝนตกโปรยปราย เซาะของกิ๋นดีกว่า แม่หมูโพดมาร้านหมากตี้ท่าวังทองนี่ อากาศจะนี่ต้องจัดน้ำพริกกะปิหนึ่งโบก มา จัดกล่องเรียบร้อย ทีมงานก็จัดเต็ม มาเฝ้าแม่หมูเยียะกับข้าวดีกว่า
ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอ
ภาพจะนี่ต้องพึ่งขาตั้งกล้องอย่างเดียวเต้าอั้นนะ มีคนถามว่าใผถ่ายรูปหื้อ ขาตั้งกล้องพ่อง ลูกเยียะหื้อพ่อง ตัดต่อแม่หมูเยียะบ่จ่าง ลูกสาวเป๋นคนทำหื้อ จะได้แต่ละคลิปนะ ทะเลาะกั๋นอยู่หั้นนะ แมงหญ้าเริ่มเตรียมกับข้าวหื้อหลานเตวดาละ น้ำพริกแม่หมูก็เสร็จละ ไปกาดมาได้ปูนามันๆ เหมาะขนาด เหมามาเลยสามห่อหลวงๆ แมงหญ้าก็บริการหื้อเสร็จสรรพ
ติดเธอไม่ไหว
ต้มจืดฮ้อนๆ หนึ่งหม้อ สดของของคอ กันเน่อ บ๊ายบาย